มาทุกคนเกมนี้พี่จะต้องใส่หลอดชาไข่มุกให้ตรงกับสีนะครับทุกคนสีแก้วกับสีหลอดจะต้องเป็นสีเดียวกันนะพี่ให้ทุกคนทายว่าพี่จะสามารถเอาชนะเกมนี้ได้ภายในกี่ครั้งทุกคนมาใครรู้แล้วลองคอมเมนต์มาดูกันว่าจะถูกหรือเปล่ามาพี่จะพยายามทำให้ได้รอบเดียวผ่านเลยนะครับทุกคนมาแก้วแรกสีม่วงครับทุกคนมา เอ้ยไม่ใช่แก้วแรกสีชมพู อึ๊บ โอเคสีชมพูผ่านครับทุกคนมาต่อไปสีม่วงครับทุกคน โอเคสีม่วงผ่านแล้วครับทุกคนมาต่อไปสีเหลือง ไอ้ โอ้โหสีเหลืองไม่ได้ครับทุกคนสีเขียวได้เปล่าโอ้โหสีเขียวก็ไม่ผ่านครับทุกคน ไปดูรอบสองกันครับทุกคนมาเฮ้ยไม่ผ่านได้ไงมาต่อไปรอบสองนะครับทุกคนรอบแรกพี่พลาดไปแล้วเฮ้ยมันได้แค่สองแก้วทุกคนอึ๊บ โอ้โหอันแรกก็พลาดแล้วครับทุกคนมารอบสามเลย มาทุกคนรอบสามโอ้โห นี่พี่เล่นรอบที่สามแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ย มันยากเหรอทุกคน โอเคแก้วแรกได้แล้วสีชมพู โอ้โหสีม่วงยากจังหวะ รอบที่สี่ครับทุกคน ทำไมมันยากขนาดนี้ อึ๊บ โอ้โหอะไรวะเนี่ยต่อไปรอบที่ห้ามา ไม่ลงอีกแล้วรอบที่หก มาดิรอบที่หก มาดิต่อไปสีเหลือง อีกแล้วอ่ะทุกคนโอ้โหอะไรวะเนี่ยพี่จะได้ตอนไหนวะ รอบที่เจ็ดครับทุกคนมา โอ้โหอะไรวะเนี่ยทำไมมันยากจังวะ โอ้โห รอบที่แปด มาสีชมพู สีม่วงก็ยังง่ายอยู่ โอเคเหลือสีเดียวแล้วครับทุกคนมา รอบนี้ขอเถอะ เพื่อน โอ้โหเป็นไงครับทุกคนพี่เล่นไปรอบที่เท่าไหร่วะเนี่ยถึงได้เนี่ยโอ้โหไหนมีใครรู้ฝากคอมเมนต์พี่หน่อยโอ้โหเกมนี้ยากจัด